วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณรวยมากยิ่งขึ้น ทำแบบนี้ค่ะ การสร้างรายได้ให้มากกว่ารายจ่ายนั่นเองค่ะ การสร้างรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย จะทำให้เรานะคะ มีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่2ค่ะ ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้ว่าบัญชีรายรับรายจ่าย รับเท่าไหร่นะคะ และจ่ายออกมาเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไปนั้น มันจำเป็นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะได้ตัดออกไปนะคะ ข้อต่อมาก็คือการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ สิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตของเรานะคะ เราก็ตัดออกไปนะคะ และข้อต่อมาก็คือการสร้างรายได้ให้มากกว่ารายจ่ายนั่นเองนะคะ รายได้ให้มากกว่ารายจ่ายนะคะ ย้ำนะคะ เพราะว่าสิ่งตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์เลยค่ะว่าชอบ